สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาวทูนนะครับ วันนี้มา ดูหางนะครับผมหางบิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋ว นะครับผมหางบิ๊กจิ๋วตัวเก่า นะครับ วันนี้จะมา ถ่ายให้ดูครับว่าคันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับผม นี่ครับ ไอ้กำเลี้ยว นี่ครับกำเลี้ยวข้างนี้เขาน่าจะใส่ผิดทางนะครับผมแล้วก็ตอนวิ่ง นี่มันจะ เลี้ยวเป็นไป ด้านขวาหมดเลยนะครับผม นี่นะมันจะไปทางด้านขวาหมดเลย นี่แล้วก็ ต้องถอดทำใหม่นะครับ นะครับ สอง ผมว่ายางตัวนี้ผมว่ามันใช้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนใหม่ ยางตัวนี้นี่แต่ว่าตัวนี้เป็นขอบ16นะครับ นี่ครับต้องเปลี่ยนยางใหม่ตัวนี้เป็นยาง700นะครับผม เป็นยาง700นะครับขอบ16มันเก่าแล้วนะครับผมตอนนี้จอดไว้นะครับเน้น ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมคันนี้จอดไว้ เครื่องก็ ET95 นะครับผม เครื่องยังนิ่มเลยครับ เครื่องนิ่มมากนะครับผม ใช้ได้นะครับสภาพดูสวยนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนตัวนั้นก็จะเปลี่ยนก๊อก ไม่เปลี่ยนก๊อกก็เปลี่ยนนี่นะครับไอ้ที่ว่ามันรั่วนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ มันรั่วมันเยิ้มนี่ มันรั่วหมดเลยนะครับผม แล้วก็ น้ำมันก็หมดนะครับ แล้วก็ลูกเตะ ไม่ใช่นี่ มูเล่นะครับผมมูเล่หลังก็ จะเปลี่ยนใหม่นะครับผมนี่จะเอาออก นี่ครับ ช่างแต่ก่อนนี้คันนี้ทำไว้โดน ไว้นานแล้วครับ <laughs> อันนี้ เฮ็ดไว้นานนะครับ แล้วก็จอดทิ้งไว้บ่ค่อยได้ใช้งานครับคันนี้ แล้วก็ ตัวนี้มันเป็นผ้าเบรกเบอร์6นะครับ แต่เขาเอาเบอร์7มาใส่แล้วก็เขาก็ ไปทำด้านหลังนี่ นี่ครับให้ดูครับ นี่เขาไปทำ ด้านหลังใหม่นี่ตรงนี้นี่ เขาไปเจียออกนะครับผม มันก็เลยแบบ มันก็เลยไม่แน่นมันก็เบรกไม่อยู่นะครับเพราะว่าผ้าเบรกมันคนละเบอร์นะครับ ผ้าเบรกมัน คนละเบอร์ นะครับผมอันนี้เป็นหางบิ๊กจิ๋วนะครับผม แล้วก็ เจ้าของ เราบอกว่าจะ ทำเป็นเบรกนอกนะครับผม อันนี้มันเป็นเบรกในเนาะมันจะทำเป็นเบรกนอก เพราะว่าเบรกนอกมันก็ดีนะครับผม แต่ส่วนมากผมเห็นแต่เขาทำเบรกนอกนะครับผม คือเวลาเปลี่ยนผ้าเบรกครับไม่ต้องถอด อันนี้ ออกมานะครับผม คือเปลี่ยนเลยนะครับผม มันถอดไม่ยุ่งยากกว่าตัวนี้ครับผมตัวนี้มันจะยุ่งยากกว่า นะครับ ก็ล้อทั้งสองข้างก็น่าจะเปลี่ยนใหม่ ดูจากลักษณะแล้ว นี่นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนซีลใหม่ไหมครับนี่ เห็นไหม นี่ครับซีลล้อ แล้วก็น้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับว่ามันนานแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนมาแล้ว มันจะแห้งหมดแล้ว นะครับ เนี่ยผมไปลากมาเมื่อเช้านะครับผมเอาขึ้นเทรลเลอร์ คันนั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ผมว่าจะทำ นี่ ผมจะตัดตัวนี้ออก แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ นี่ ถ้าว่ามันเหลือนี่มันจะเหลือแต่ตรงนี้นะครับผม ผมจะเอาไปติด ตัวด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับผมจะเอามาติด ด้านหลังตรงนี้นะครับผมเพื่อ ลากพ่วงลากอะไรนะครับ เพื่อลากพ่วงลากเวลาลากของคือ มันไม่ต้อง มันไม่มีที่เกาะพูดง่ายๆแล้วผมก็จะมีสลักอันนึงนะครับสวมไว้ นี่ครับ อันนี้ก็ รายการก็มีแค่นี้นะครับผม เดี๋ยว ตอนเสร็จนี่เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวพาไปวิ่งหลังถนนให้ดูนะครับผมให้ชมครับ ก็เช็คเฟืองเช็คอะไรให้มันดีๆนะครับผม เดี๋ยวไปวิ่งหลังถนนนะครับ นี่ครับรายการก็มีแค่นี้นะผมวันนี้ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยว รถคันนี้เสร็จจะถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม